บ่แม่นว่าไปโหวตน้ำเขาที เห็นว่าแข่งกันสนะสนะจักพรรคเพื่อไทยจักพรรคภูมิใจไทยแข่งกันยากเก้าอี้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ญาติกันกับบทการเมืองก็ได้
อืม
เออเขาบ่อยากนั่นเพิ่นหรอกเนาะ
โอ้ยขาหมูไปทางเปีย
เขามวนอย่างเดียวนะท่านเปา
มวนอย่างเดียว
เออเขามวนอย่างเดียว
สุดยอดสุดยอด
โอ้ย
นะครับอาหารมาเดี๋ยวเขาพักกันแล้วแต่มานุ่มโจย่างไปซ้ายไปขวามาพี่น้องกินด้วยคือบางคนสีอิ่มแล้วอาหารบริมีสมีเด้อ
อยู่นี่
นะครับอาหารมาเลยเอานั่ง
โต๊ะครับผม
นั่งนั่งนั่งกระเป๋าผมว่าอะไรใช่มาน้องน้ำหวานเออมาทักทายเบียร์ทักทายน้องเอออันนี้นะครับ วี ไอ พี ไม่ได้สวัสดีครับอันนี้มาจากไหนก่อนครับเนี่ย ออกมาจากกรุงเทพโอ้มาจากกรุงเทพวรชัยอันนี้เป็นโต๊ะของแม่ฮักเอมมี่เนาะแม่นบ่โอ้โหสุดยอดมากเชิญทานให้อร่อยนะครับมาจากกรุงเทพมาจากกทม เออโอ้มามามาแผนกต้อนรับฟังทั้งนี้ วี ไอ พี โอ้ คุณพ่อคุณแม่ฮักกับศรีวดลตัวนี้ บ่แม่นอันบ่แม่นฮักอย่างเดียวเด้ผู้ให้กำเนิดพ่อพ่อกับแม่น้องวัดศรีวดล เออคุณบังสดๆอยู่ทาง YouTube
สวัสดีครับ
เก้าพันเก้าร้อย คนชมสดๆนะครับที่ YouTube ที่หอดมือแล้วพี่น้องต้องอยู่ทางบ้านทางเพจทางเพจสาวน้อยมันปิดกันตัวทางเพจมันปิดกันเลยพี่น้องลูกไปแล้วมือก็คนนะครับฟังทางนี้อ้าวสวีรัตสวัสดีครับนี่คุณพ่อคุณแม่มาจากทางอุบลเป็นบ่เนี่ย
เออหาวแล้ว
เมืองหนาเมืองตามมาคือผู้ขับรถอะไรเงี้ยคอยแถวเสด็จเลย ผู้ดูแลชีวิตข่อยบนตัวนี้พ่อกับแม่นิกกี้เวลากล่องกำลังซูมมาเมืองเด้อผู้ใดมากครับผู้แสบผู้สาวมากก็กินแล้วบ้างเด้อบอกกันไปก่อนเด้อ
เป็นหยังล่ะครับ
เอาลูกโจสิยังไปหาเนี่ยพ่อไปทักทายพี่ทักทายน้อง
อ๋อ
เออตอนนี้เขากำลังเสิร์ฟอาหาร ถือว่ามื้อนี้นะครับฝนตกบรรยากาศชุ่มช่ำช่ำชุ่มเออชุ่มเย็นเครื่องแซ่บได้บางลาเด้อโอ้ยโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้มาจากไหน
โอ้เด็กครับ
บ้านฮักน้องมานะ อา มานะนี่เป็นคนมาจากผู้เทือกเขาผู้ละเลยเอาคันผู้ละผลไม้ลากไปมาฝากไป ผู้ละมาจากเทือกเขาจะมาไล่ถึงว่านี่คนว่านี่
เขามาแต่ไกลกัน
เออบางเล็กแมว โอ้ยบางไอ้ยังของเขาเอิญ บัก บักเมาอินทผลัม
บักเมาบักเมา
บักเมาอินทผลัม โอ้ไทยพูดเลยครับผมหักแถวแล้วละมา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  เอาศิลปินเด้อผู้ใดแต่งหน้าแต่งตาแล้วต้อนรับพี่ต้อนรับพี่น้องเฮาพ่อพ่อแม่แม่เฮา
ครับผม
มัน
ปกติแล้วเด้อสิเป็นกลางแจ้งเลยพี่น้องจะไม่มีเต็นท์นะครับ
มันต้องกางขาโต๊ะนะ
เออบรรยากาศสิว่าโอ้ยสูงอยู่กลางแจ้งนี่แต่ว่าวันนี้นะครับฝนตกก็เลยเอาเต็นท์มากาง เอาไทยรูปกันหน่อย
ครับผม
เออ ฝากนางเอกไม้น้ำน้องน้ำหวานนะครับนี่พ่อครับพระเอกวรชนีแหละครับน้องหวานครับส่วนพ่ออยู่นี่กับน้ำปลา
แม่นอยู่บอกข้างล่างเธอคือจางอยู่สำหรับ
ขอบคุณครับเอาเชิญนั่งตามสบายผู้ใดมาฮอดโต๊ะไหนแล้วก็มึงแย่งกันเด้อผู้ต้อนรับขับสู้กันเลยเออเอานิกกี้เอาถือเออบอกเมา แต่เราในพวกเห็นแก้วไม่ไฟตัวนี้ เอาคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่คุณพ่อเดี๋ยวมันจะใส่พุ่มตัวเนี่ยเสียไงทั้งชัยภูมิพ่อเสียนนท์นะครับกับแม่แตนพ่อกับแม่วาสนา เออแม่เพื่อน นะครับพ่อกับโอ้ขอบคุณลูกปิยาลูกปิยาอยู่เสียล่ะ โอ้เชิญทานให้อร่อยนะครับเมื่อนี้เดี๋ยวอาหารกำลังเสิร์ฟเป็นครั้งแรกที่เราจัด meeting นะครับเป็นครั้งแรกที่เราจัดงาน meeting นะครับเนี่ย meeting ระหว่าง FC สาวน้อยกับครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้ามาพบปะสังสรรค์กินข้าวแลงถือว่ากินข้าวพาแรกกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนางยุหนาเป็น วี ไอ พี เนาะนะครับอืมเอาเชิญแซ่บครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอีกจังน้อยเฮากับเสียมวนซื่นกันวันนี้ไม่ต่ำกว่าตีสามแน่นอน
โอ้โห
ออมแอมอยู่ใส่ออมแอมมาบอกครับมันมันพ่อก็ได้อยู่ใส่ออมแอมก็สูงก็ได้มาเป็นคู่สกซอยกันเนี่ยโอพี่วันมาเออเอาเอามามาคู่กันจะบาดแล้วเอาไม่มาอย่ายินเสียงผู้ยิ่งน้ำตัวมันจะอบอุ่น ยุ่งใส่หลักนักเอกยุ่งใส่พระเอกมากเข้า นั่นกูว่า
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ
เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกด้วยครับผม
แมนครับ
สวัสดีเลยเลย
พวกอาหารกำลังมาเสิร์ฟอันยังมาพ่อคนละคนมันมีอันโตอยู่สองอย่างเอาอาหารบดสมีที่พนะ บอท่านได้เอาลูกบอท่านได้เอาลูกอาหารกำลังมา
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟซื่อๆญาติพี่น้องอิ่มเพราะว่ากินไปเรื่อยๆมีการแสดงให้เบิ่งไปนำ
ออเดอร์ แมน
บอสให้ถามจากใจเนี่ย
จ้า
ลาคือผู้ใดระวังพ่อกับแม่
แม่พ่อ เครื่องเครื่องกันพอดี เครื่องกันนางเอกมาแล้วเครื่องกันพอดีเอาไม้มาให้นางเอกมามาเออน้ำหวานอยู่ใส่น้ำหวานวงสองมาน้ำลูก
ครับ
เออเอามามาให้มันจังเครื่องกันเออมาน้ำว่าใช่กับมาน้ำกันลูก
ลูกมากครับลูกไส้มากครับ
เออ ทักทายไอ้พ่อพี่พ่อน้องเนี่ยนางเอกสาวน้อยวงหนึ่งนางเอกสาวน้อยวงสอง
ครับ
มาเบิ่งอีแหววกับมาอีแหวว
นี่ละอีเอล
อีแหววมือสิปล่อยเพลงพร้อมได้ดีนี่เขาเพิ่งปล่อยเพลงข้างอ้อบ่
นั่น
วันที่หนึ่ง
ถ่ายทำเรียบร้อยแล้ว
เออ
เอ็ม วี
แมนแมน
สวยงามเลย
ไอบอลเอาไม้มาให้แน่ไอบอล นี่แหละบรรยากาศสดๆโดยเขากินของผ้าแรกครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้หัวหน้าวงหมอลำนะครับ มาหลายคนปกติแล้วเอาตรงๆว่าจะเป็นเสื้อนี่ก็สุคน
ครับ
ผมเรียกว่าเสื้อดีกว่าพอท่านได้เสื้อเอาแต่ว่าบอกข้าวเพียวเนาะผู้ใดอยากมากับมาเพราะว่าส่วน
ครับผม แม่ ผู้ใดว่างกับว่า
เพิ่นบ่ว่างเพราะว่าหลักลักคนเพิ่นก็เฮ็ดไร่สดอยู่บ้านเพิ่นละคนก็ติดธุระหลายมื้อนี้หัวหน้าหมอลำว่าสิเป็นสรสา
ครับ แม่ ครับ
เออสรสาวัฒศิลป์
เห็นพอบี้ได้แบบแบบว่าหัน
แล้วก็ปอบี้ละพงษ์วงศิลป์
โอ้พอบี้ละพงกับว่า
แล้วก็หัวหน้าหนึ่ง
โอ้นั่นนั่น
เพชรเมืองชัย
อ๋อนั่น เพชรบางชัย
มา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 นะครับเดี๋ยวถามไม่ยังไงกันได้อยู่ใส่ละไม่อะไรพี่บอลเอามานะครับเดี๋ยวเข้าสียางไปหาพี่หาน้องสันฝนก็ตกเนาะพี่น้องครับปกติแล้วตกกับสิเตรียมอยู่ข้างหน้าเบิดเลยนี่
ครับ พ่อวีสวัสดีครับ ครับ
ถ้าไม่มีฝนนะครับแต่สิบ่มีแนวบังทัศนียภาพ
ถือว่าเป็นบรรยากาศแปลกใหม่
ครับ
แปลกใหม่อีหลีครับกินเขาไปนั่งฟังเสียงฝนไปพร้อม
แมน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 
บรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำซะเหลือเกินพี่น้องครับ
ป้าเข้าไปหาพี่หาน้องเออไปพ่อพี่บนโอ้หมื่นกว่าคนเลยตอนนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าคนชมสดๆที่ YouTube ช่องแสดงสดแสดงสดเต้ยเสด็จสาวน้อยเพชรแพง
โอ้ บอสแชร์มาหรือยัง
เออ นี่
เขาก็บ่ให้หยับเข้ามา
มามามาเดี๋ยวเอาไล่ไปทีละตัวก่อนโอ้เชิญแซ่บพ่อพี่พาคือกินไปเลยนั่นเอออาหารมาแล้วเห็นบ่นั่นเออนั่นนั่นเห็นบ่มาเรียบร้อยเอ
พอ
อ
พอพี่มายะเผาถามพอพอพอท่านอย่าลืมอยู่
เอาแผนกคอนโทรลแมวไม่แน่ได้ยินบ่ล่ะบ่หลายเทียแล้วเด้เออมาแล้วพอจะมาเอาพ่อพี่แซ่บบ่อีพอ
แซ่บตั้งแต่คำแรกครับตอนนี้มาหลายหลายอย่างแล้ว
เออ
อาหารแบบเลิศรสอีหลีครับสุดยอดจริงๆเนาะขอบคุณครับบอสโจขอบคุณที่งานสาวหน่อยมันแพงที่ให้พ่อได้มานั่งที่นี่
เดินทางมาจากกาฬสินธุ์
ฝนตกตลอดทาง
อันนี้
เบิดมือพ่อ
สนับสนุนพร้อมนี่นี่โต๊ะสามพันหารแล้วก็สนับสนุนนี่นี่เออสุดยอดครับมาพร้อมที่งานนะครับขอบคุณอีพอเป็นยังไงครับสอบไปพอ
ครับ ซ่อมแล้ว
โอ้สอบแล้ว
ซ่อมเหลือเกินเสร็จถึงแล้ว
นั่น ครับเจ้าภาพมีการมีงานเด้อ
ครับ
ฝากศิลปินภูไทยอีกหนึ่งวงหมอลำ
แมนจ้างสาวน้อยแล้วจ้างศิลปินผู้ไทยได้พี่น้องเด้อ
ครับ นี่
ครับ
ฝาก YouTube พนักงานมาแห้งพร้อม
ครับตอนนี้ก็คือ YouTube ได้ได้โดยที่ว่าเป็นอย่างที่ได้แต่เปิดนะครับช่อง YouTube พอวีนะครับ เอฟ ซี พลังเงียบนะครับเป็นว่าอีพอก็บอกเปิดเนี่ยผมก็เปิดเปิดปุ๊บปืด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 ขึ้นต้องขอบคุณ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิงน้ำนะครับ เอฟ ซี พลังเงียบผลักดันในพอวีนะครับเป็นคนรู้จักหลายขึ้นนะครับขอบคุณที่หลายเด้อ
สุดยอดพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ครับผมฉากปีนี้
เซิร์นแซบ
ฉากปีนี้เพิ่นงามงามสะออนเห็นยำใดวิทยพ่อไล่กับฉากงามอีหลีพ่อปีนี้สุดยอดครับ
ครับ ครับสากกะงาม
เนี่ย
คนกับผู้ดี
เพิ่นกับผู้ดีพ่อบอกว่าตั้งแต่สักคิวกับสามมิติปีนี้สากพ่อกับสามมิติทะลุออกมาเลย
ครับเอามามามาเอ้าโอ้ลำเพลินลำแพนมาแล้วเออสาวหน่อยลำเพลิน
สาวน้อย
นะครับเอาโต๊ะนี้ที่เป็นทางบ้านฮักอีหลาเออคนน่ะโอ้ทางบ้านฮักอีหลาองค์หญิงเออเส้นเสียบเด้อบ้านน้องบัวเออทางนี้มาจะใส่ก่อนเนี่ยโอ้ยสมมติเป็นฝนตกน้องคือสิมวนครับมาจะใส่ก่อนโอ้เชียงยืนโอ้ ฟ้าใสสถาพรเนาะปาดเส้นแสบเด้อเส้นแสบเส้นแสบ ขาดตกบกพร่องอะไรนุ่มโจกับขออภัยอีหลีเป็นเทียแรกที่จัดแต่ว่าอย่างพี่น้องเต็มที่วันนี้ฟ้าฝนกระซุ่มกระเย็นเอ้าเชิญแซ่บครับเต็มที่เลยฟังเจ้าคุณมาใส่ขอครับเดี๋ยวโอ้ วันนี้ครับน้ำฝนใจมากหมอลำพร้อมด้วยป่าตัวนี้เออเชิญแซ่บครับเชิญแซ่บเชิญอร่อยเออผู้คนเหมาหนังมาค่ายอ้อวันนี้นี่ตอนนี้ค่ายอ้อเรานะครับทะลุเก้าสิบสามล้านบาทแล้วนะครับสิเขาเก้าสิบสี่ล้านแล้ว นะครับ ขอบคุณแฟนๆซอยสนับสนุนนะครับอันนี้เอ้าหัวหน้าวงหมอลำอีกคณะหนึ่งเนี่ยฝากไว้น้ำหัวหน้าหนึ่งเพชรเมืองชัย
โอเคครับฝากคลิป
สวัสดีครับหัวหน้าหนึ่งเพชรเมืองชัยครับ
ครับสวัสดีครับบอสโจนะครับ